พันปีระยะเวลาการก่อสร้าง สี่ร้อย ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยตัวจะเท่าๆเรา คุณผู้ชายจะสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่เกินนี้ คุณผู้หญิงจะสูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่าเขาจะตัวหนาเพราะว่ามันต้องยกหินไง กล้ามมันสิใหญ่ ยกหินยกยกหินบ่หลาย ตัวก็จะกล้ามจะโตอย่างนี้ เห็นไหมฮะ
ก็นึกว่ามนุษย์โบราณ
เพราะฉะนั้นความสำคัญของที่นี่ก็จะเห็นคนว่าเออแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เนาะ นี้จะถามทุกท่านว่าคนแต่ก่อนนะ ประมาณพันปีที่แล้ว อายุกี่ปีฮะ ใช่
โอ้ยบอกฟังยังไงอะ
เยอะไปฮะ
สี่สิบห้า
เยอะไปครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบน้อยไปฮะ
ยี่สิบห้า
สามสิบพอดี
<laughs>
คนแต่ก่อนอายุสามสิบปี
สามสิบพอดี
เพราะฉะนั้นท่านคิดดูนะที่นี่สี่ร้อยปีในการก่อสร้างสร้างกี่รุ่นฮะ สิบกว่ารุ่น ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช้ ใช้งานหนัก
ทำไมถึงอายุน้อยโรคมันเยอะ
ใช้งานหนัก
เราไม่มีวิชาการทางศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยที่ที่เขาเรียกที่ดีฮะและทันสมัยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะเสียชีวิตเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนตายเขาจะมาสร้างปราสาท เพราะฉะนั้นหินจะมีรู สังเกตนะฮะหินจะมีรู
ชีวิต
รูเอาไว้ทำอะไร รูเอาไว้เอาไม้เนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นไปเรียง
อ๋อ
เขาใช้อะไรที่ขึ้นไปเรียง ใช้ไม้ไผ่ที่อยู่ด้านข้างนี่แหละ เป็นนั่งร้าน และพากันปีนขึ้นไปแล้วก็เอาไปเรียงไปเรียงไปเรียง เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ร้อยปีในการก่อสร้างที่นี่สร้างไม่เสร็จ นะฮะสร้างไม่เสร็จนะครับ ความสำคัญของที่นี่จะเป็นการบูรณะใหม่ ราวปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วเสร็จปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพท่านเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดที่นี่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะ และนั้นความสำคัญก็คือว่าอันนี้เป็นของเก่าทั้งหมด ของเก่าทั้งหมดนะ เก่ากับใหม่มีความต่างยังไง อันนี้คือของเก่า นี่นะ ของเก่า อันนี้ของเก่าอันนี้ก็ของเก่า
เป็นห้อย
ของใหม่มันไม่ลาย
อันนี้ของเก่าฮะ และนี่คือของใหม่
ไม่มีลาย
ของใหม่เขาจะไม่แกะ ทำไมถึงไม่แกะ เพราะว่าถ้าเอาไว้สักห้าสิบหรือร้อยปีอ่ะ ถ้าแกะไปแล้วมันสิกลืน มันสิแยกว่าออกว่าอันใดเก่าอันไหนใบ มันสิลงกันน่ะ
อ๋อเหตุผลที่ไม่แกะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญที่นี่คือว่าเก่ายังไงให้อยู่อย่างนั้น ใหม่ก็เอา ของใหม่ไปใส่โดยที่ไม่มีการแกะสลักภาพ นั้นความสวยของพนมรุ้งจะมีเรื่องมหัศจรรย์เรื่องของพระอาทิตย์ลอดผ่านสิบห้าช่องประตูเมื่อเช้า
ว่าจะมาให้ทันไม่ทันมาให้ทันแต่ว่าบ่ฮอด
เป็นรอบสุดท้ายก็คือรอบที่ไม่ใช่รอบสุดท้ายรอบที่สองของเดือน มีนาจะเป็นพระอาทิตย์ตก ห้า หก เจ็ด มีนาตก สาม สี่ ห้า เมษาขึ้น แปด เก้า สิบ กันยาขึ้น ห้า หก เจ็ด ตุลาตกนะ มีนาตกเมษาขึ้น กันยาขึ้น ตุลาตก
อืม
มีนาเมษากันยาตุลา เอ้าทำไมเขาจะต้องให้มันตกแบบนี้ประจำทุกปีทุกๆปีอ่ะเวลาเขาบอกว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นตีห้าสี่สิบห้าถึงหกโมงยี่สิบนาทีและพระอาทิตย์ตก สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทำไมเขาทำได้อ่ะ ทำไมฮะทำไมเขาจะต้องทำให้มันตกขึ้นแล้วก็ขึ้นตกอ่ะ
เวลาเลิกงาน
ท่านใดทราบ จะแจกของรางวัลเอามีของรางวัลให้ ผมเอามาแจกเมื่อเช้าเดี๋ยว ท่านใดตอบได้เพราะว่าตอบไม่ได้หรอกเนาะ
เป็นเวลาเลิกงานเหรอ
ไม่มันเป็นช่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ยาก ยอมไหมฮะ
การ ช่วงเปลี่ยน
ยอมก็คือว่า
ปฏิทิน
ทำไมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระอาทิตย์ขึ้นและตกเพราะเป็นเรื่องของกษัตริย์ผู้สร้างที่นี่
อืม
สร้างสัญญาณให้อาณาประชาราษฎร์ผู้ไม่รู้หนังสือเริ่มต้นพิธีกรรมที่สำคัญนั้นคือพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นการ
อืม
เดี๋ยวหน้าขวัญ
บูชาพระโคห้องนี้ฮะ
อืมอืม
นี่เป็นการบูชาพระโคห้องนี้ มีนาคมเมื่อพระอาทิตย์ตกตรงสิบห้าช่องประตูวันที่ห้า หก เจ็ดเสร็จแล้วเอาเริ่มต้นการเพาะปลูกแล้วนะ เมษายนสาม สี่ ห้าเฉลิมฉลองการเพาะปลูกฮะ กันยายนแปด เก้า สิบเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวและมาลงแขกเกี่ยวข้าวเมื่อพระอาทิตย์ตกตรงสิบห้าช่องประตูที่ห้า หก เจ็ดตุลาคม ทีนี้ผมจะให้ดูว้าวกว่านั้น ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเริ่มต้นปีพศหนึ่งพันห้าร้อยและมาจบที่หนึ่งพันแปดร้อยที่นี่สี่ร้อยปีในการก่อสร้างเปลี่ยนจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นพุทธมหายานท่านดูร่องรอยของพุทธมหายานได้จากป้ายนี้ เราเขียนว่าบรรณาลัยเห็นไหมฮะ
ป้าอยู่นะคะ
บรรณาลัยคือสถานที่ที่มีบรรณรักษ์อยู่ด้านในเพราะฉะนั้นห้องนี้เป็นห้องเก็บคัมภีร์ก่อนที่พิธีกรรมที่สำคัญเขาก็จะเอาคัมภีร์ไปอ่านอยู่ห้องนั้นและน้ำศักดิ์สิทธิ์จะเอาจากบ่อด้านข้างนี้ น้ำศักดิ์สิทธิ์เอามาจากไหนจากปากปล่องภูเขาไฟค้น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 ขึ้นมาแล้วเอามาเทใส่ในบ่อนี้นะดูด้านข้างนี้นะฮะเสร็จแล้วตอนนี้มันเราไปดูว่ามีน้ำหรือเปล่าเมื่อวานฝนตกทีนี้บรรณาลัยเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ
อ้าวเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เลย
อุ้ยโทษโทษ
นิกายมหายาน
อืม
แสดงว่าเริ่มต้นพราหมณ์ฮินดูฮะแต่จบที่พุทธมหายานจบที่พุทธปุ๊บเขาไม่สร้างปราสาทและเหนื่อยไปสร้างวัดกันดีกว่าเพราะฉะนั้นก็ถูกทิ้งร้างและสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการบูรณะใหม่เพราะปีสองพันห้าร้อยที่นี่เละเป็นโจ๊กฮะ ผมให้ดูนะอันนี้คือความสวยเห็นไหมแต่ว่าสองสี่เจ็ดสอง สองห้าศูนย์หนึ่ง สองห้าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ช่วงนั้นมันจะเละฮะเละตุ้มเป๊ะ บูรณะเอาผมเอาไปใส่
ต้องทำที
สักครู่นะครับอ่ะอยู่นี่อยู่นี่
นี่ก็เป็นยังไงคิด อืม
นี่ครับ อันนี้คืออาคารหลังนี้ และนี่คือสะพานนาคราชด้านหน้าที่ท่านเดินมามันงามๆเนาะแต่ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสาม เละฮะ นี่คือปราสาทพนมรุ้งเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบห้า
โอ้
เห็นบอก มันเละตุ่มเป๊ะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นการบูรณะใหม่หมดนะและเขาก็จะขัดหินให้สวยงามแล้วเอาไปเรียงมันจะเป็นสีชมพูสว้ยสวยเนาะงามงามเนาะเพราะฉะนั้นความสำคัญที่นี่ก็พูดง่ายๆเหมือนพิธีกรรมแหละเริ่มต้นการเพาะปลูกและก็เริ่มต้นการเก็บเกี่ยวที่มีนาคมและตุลาคมนะฮะเพราะฉะนั้นความสำคัญที่นี่ผมบอกแล้วสำหรับน้องผู้ชายอยากได้
โอ เออคือต่อไล่เก่งเลย
Smoky Bike อยากได้ Big Bike และ Jumbo Bike ขอได้ที่พนมรุ้งพาไปดู Smoky Bike ก่อน
โอ้
เห็นไหม
ขอได้เลยเหรอ?